น้ำกัดเซาะปริมาณชายฝั่งเนี่ยเกิดมาประมาณ
เออเนี่ย ผมว่ามันเกิดมานานแล้วนะผมมาหลายรอบแล้วก็เห็นเหมือนเดิม
5-6 เดือนที่แล้วเนี่ยที่รุนแรงนะ
เออมันเพราะอะไรอ่ะ
ที่รุนแรงเนี่ย เมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วเนี่ยเนื่องจากปริมาณฝนตกมาก
อืม
แล้วก็เกิดน้ำหลากพอน้ำหลากปั๊บเนี่ย น้ำก็เกิดการกัดเซาะทันทีเพราะปริมาณตกเท่าไรเนี่ยเข้าใจว่าด้านบนเนี่ยไม่มีการกักเก็บไว้เลย ครับ เลยเพราะว่า จะได้ไป ได้กับคลอง ขึ้นมาถึงคนข้างบน เราบ้านเราตายไปตู้บ้านตายเป็นนัก